ต่อไปนะครับ จะเป็นการสั่งให้โปรแกรมสร้างรายการเงินเดือนให้อัตโนมัตินะครับ ให้เราคลิกที่สร้างรายการเงินเดือนนะครับ จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับ เป็นสำนักงานใหญ่นะครับ สร้างรายการเงินเดือนประจำปีเดือนนะครับ เป็น 02/2558 นะครับ ระบุงวดที่จ่ายเงินเดือนนะครับ ตั้งแต่วันที่นะครับ 01/02/2558 ถึง 28/02/2558 นะครับ ก็คือวันที่จ่ายเงินเดือนคือสิ้นเดือนนะครับ 28/02/2558 นะครับ กดโอเคเลยครับ เราจะทำการคำนวณให้นะครับ และสร้างรายการเงินเดือนอัตโนมัติเสร็จแล้วสำเร็จนะครับ กดโอเคนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นการสั่งคำนวณภาษี และตรวจสอบรายการที่โปรแกรมสร้างให้นะครับ ให้คลิกที่คำนวณภาษีนะครับ เลือกช่วงพนักงานเรียงตามรหัสนะครับ คือตั้งแต่รหัส 01 ถึงรหัส 03 นะครับ ต้องการคำนวณของเดือน 02/2558 นะครับ เลือกอัตราภาษีที่ใช้นะครับ เป็นแบบใหม่นะครับ กดโอเคเลยครับ เราจะทำการคำนวณภาษีเป็นการคำนวณภาษีให้นะครับ ต่อไปทำการตรวจสอบรายการเงินเดือนที่โปรแกรมสร้างให้นะครับ ให้เราเลือกที่เงินเดือนนะครับ กดเครื่องหมายบอกตรงนี้นะครับ คลิกที่บันทึกข้อมูลนะครับ คลิกที่บันทึกรายการเงินเดือน OT การลานะครับ สาขาสำนักงานใหญ่นะครับ เป็นเดือนและปีนะครับ 02/2558 นะครับ ตั้งแต่วันที่ 01/02/2558 ถึง 28/02/2558 ณ วันที่ 28/02/2558 นะครับ กดโอเคเลยครับ ก็จะมีรายการเงินเดือนอยู่ 3 คนนะครับ ถ้าต้องการเข้าไปดูของเงินเดือนของใครนะครับ ให้กด F2 เข้าไปดูนะครับ เช่น ถ้าเราต้องการดูเงินเดือนของนางสาวสุขใจเก่งมากนะครับ ให้กด F2 นะครับ เข้าไปดูนะครับ โปรแกรมก็จะแสดงรหัสนะครับ ชื่อ เป็นตั้งแต่วันที่นะครับ 01/02/2558 นะครับ ของนางสาวสุขใจเก่งมากนะครับ จะมีเงินได้ 50,000 บาท หัก 3,054 บาท 25 สตางค์นะครับ เป็นจำนวนเงินสุทธิ 46,945 บาท 75 สตางค์นะครับ เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วกด Escape ออกนะครับ เราต้องการจะตรวจสอบของ นายดีจริงแน่นอนนะครับ ให้คลิกที่นายดีจริงแน่นอนแล้วกด F2 เข้าไปแก้ไขนะครับ รายละเอียดของนายดีจริงแน่นอนนะครับ ก็จะมีเบี้ยขยันนะครับ 10,000 บาท และจะมีการหักเงินหักค่าขาดงานนะครับ 500 บาทนะครับ ก็จะรวมเป็นเงินสุทธินะครับ 23,750 บาทนะครับ ตรวจสอบเรียบร้อยแล้วกด Escape ออกนะครับ อีกหนึ่งคนก็คือนางสาวงามจริงดีพร้อมนะครับ ให้กด F2 เข้าไปดูนะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับ ก็คือมีเบี้ยขยัน 500 บาทนะ เป็นเบี้ยขยัน 1,000 บาทนะครับ ตรวจสอบเสร็จแล้วให้กดออกนะครับ กดออกนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ ให้กด เรียบร้อยนะครับ